สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอครับกับของที่อยู่ตรงหน้าของเรานี่เลยกับชุดแต่ง
ครับผม
Dominion
Dominion Collection ครับ
จริงๆ Dominion หลักๆ จะใส่พวกเครื่อง M8 Softail แล้วก็ M8 Touring ใน Sportster จะมีนิดหน่อยบางส่วน แต่หลักๆจะเป็น 2 รุ่นนี้
อันนี้คือ rocker box ครับ
Rocker Box นะฮะ Rocker Box คือส่วนไหนเอ่ย
จะอยู่ตรงหัวเครื่องครับ
ฝาวาล์ว
หัวเครื่อง
ใช่ ตรงนี้มันสามารถ insert ตัวสีได้ครับ เป็นแผ่นเหมือนแผ่นอลูมิเนียม จะมีสีดำ ส้ม บรอนซ์
ก็เท่ากับว่าเราสามารถเลือกแต่งตรงส่วนนี้ได้อีกเพราะปกติถ้าจะซื้อ
ได้ครับพี่
Rocker Box มันก็เป็นหัวไปเฉยๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันสามารถเลือกได้อีก
ใช่ครับ
กี่สีเอ่ย
มี2สีครับ ราคาเต็มมันจะอยู่ 13,000 บาท
หมื่น
ลด 30% ครับพี่
เหลือ
9,100 บาทครับทั้ง2 ฝาเลย
เอ้ยราคาดีราคาดี
ตัวนี้จะเป็น Touring ตั้งแต่ปี 07 ขึ้นมานะครับสำหรับฝา Primary ที่เป็นฝาใหญ่
แล้วก็อันนี้
อันนี้จะเป็น
สีดำ
Softail ครับ
จะเล็กลงมาหน่อยเนี่ยเทียบให้ดูก็ได้คนละไซส์
อ่ะเทียบไซส์กัน
ก็เหมือนเดิมใช่ไหมว่าใส่สามารถใส่ เลือกสีได้อีก
ใช่
ไอ้กลมๆนี่คืออะไรครับขอดูหน่อยดิ
ฝาครอบหัวโช้คครับผม
อ๋อมันจะมีหัวที่แบบสามารถไขได้อันนี้ก็คือปิดให้เรียบร้อยหน่อยถูกไหม
ใช่สองฝั่ง
เข้าใจได้ว่ามันเป็นหัวโช้ค2อันแล้วและอันนี้ทำไมมันไซส์อีกอันหนึ่งมันคือไว้ทำอะไรครับ
อันนี้จะเป็นตัวครอบแผงคอครับ ตัวน็อตตรงกลาง
ก็คือแกนกลางอ๋อ
แกนกลาง
แกนกลาง
อ่ะเดี๋ยวเวลาถ้าใส่แล้วมันจะอยู่ประมาณไหนอันนี้หัวโช้คใช่ไหมแล้วก็นี่ประมาณนี้
อืม
สูงอันเนี้ย
อันนี้ฝาถังน้ำมันครับ
ใส่ได้ทุกรุ่นไหม
ทุกรุ่นครับ
Sportster Softail Touring ใส่ได้หมดเลย
Sportster Dyna Softail ใช่ครับ
ปกติถ้าเป็นมันจะเป็นกลมๆแล้วมันแบบลื่นๆหน่อยเวลาใส่ถุงมืออันนี้มันจะมีแบบหนืดๆมือหน่อยเปิดง่าย
เปิดง่ายใช่ จะเหลือราคา 2,550 บาทครับ
อ่ะขออีกหน่อยอันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็น cam cover ครับ นี้จะอยู่ข้างขวาของตัว
ข้างขวา
ข้างขวาของตัวรถสี
รถครับ
main หลักก็จะเป็นดำและทองแล้วก็เลือก trim เพิ่มได้อีกอันนี้ลดสูงสุด 40% ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เหลือเท่าไหร่
6,900 บาท
เฮ้ยลดไปเยอะมาก
เอาใหม่
อันนี้เป็น transmission side cover ครับ จะเป็น
ฝาปิดเกียร์ว่าง่าย
ใช่ครับ ด้านข้าง
โดยหลักๆแล้วครับ Dominion เนี่ยเอาไปใส่ Softail รุ่นอะไรบ้างเท่าที่เคยเห็น Fat Bob Street
ครับ
ติดบ๊อบ
Bob อะไรที่เป็นเครื่องดำอะว่าง่ายเครื่องดำส่วนใหญ่ก็จะซื้อใส่ตัวนี้
ส่วนใหญ่เป็นเครื่องดำใช่
สายซิ่ง
ชิ้นนี้ ใหญ่ๆเบ้มๆเลย
ห้องคลัตช์ครับ อันนี้คือตัวปิดการทำงานก็คล้ายๆฝาเดอร์บี้ครับ แต่ด้วยถ้าเป็นคอลเลกชันนี้ครับ อาจจะต้องใช้เป็นฝาตัวนี้ด้วย
ใช่เพราะมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ใครอยากใช้ไอ้ตัวเนี้ยเดิม ก็ซื้อตัวนี้ไปใส่
อ่า
ใช่
แต่ใครอยากเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้
แล้วตัวนี้จะทำหน้าที่เพื่อสำหรับ service อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
อันเนี้ยผมว่ามันไฮไลท์นิดนึงคือมันลด 50% จากราคาเดิมเท่าไหร่
21,500 บาท
เหลือเพียง
ลดเหลือ 10,750 บาทครับ
ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับที่ AAS Metro ฮะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่เลย โทรหาคุณเทมหรือคุณพีทก็ได้
Line ID จะเป็น Harley Metro นะครับ เป็นตัวหนังสือพิมพ์เล็กหมดเลย
นอกจากซีรีส์ Dominion เนี่ยก็จะมีรุ่นอื่นมากมายหลากหลายให้เลือกนะครับ ก็ฝากโปรโมชั่นไว้เหมือนเดิมครับ P&A ลดสูงสุด 50% แล้วก็เสื้อผ้าลดสูงสุด 85% ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ วันนี้ผมและน้องๆทั้งสองขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ EP หน้าครับผม
ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ